สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะให้ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ได้เห็นการทำยำวุ้นเส้นนะคะ ขั้นแรกมาดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกของเรานะคะก็จะต้องมาแช่น้ำนะคะ แล้วเราก็แช่เสร็จแล้ว นี่ค่ะวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็มะนาวที่หั่นเอาไว้ และก็หอมแดงนะคะ แล้วก็จะมีหมูสับเป็นหมูบดนะคะ แล้วก็จะมีถั่วเอาไว้โรยหน้าของเรานะคะ
คนเลย
แล้วก็เราก็จะต้องขั้นแรกเราจะต้องมาต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เราถึงจะไปต้มได้
ก็น่าจิ้มไปเลย
และก็จะมี ชูรสแล้วก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลแล้วก็
อูมามิ
อูมามิค่ะ นี่นะคะ ขั้นแรกก็จะบีบมะนาวลงไปก่อนนะคะ
แล้วแต่ชอบความเปรี้ยว
แล้วแต่ความชอบนะคะ ว่าใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะ ใครชอบน้อย ใครเขาไม่ค่อยชอบเปรี้ยวก็ใส่น้อยนะคะ
มะนาว
แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็จะต้องหยิบน้ำปลานะคะ เป็นน้ำปลาค่ะ น้ำปลานะคะ ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ ใครชอบเค็มก็ใส่เยอะ ใครไม่ค่อยชอบเค็มก็ใส่น้อยนะคะ แล้วแต่ความชอบเลย ใส่ไปเลย ใส่เสร็จแล้ว ไปนะคะ เราก็จะทำเป็นพริกสีเขียวหรือสีแดง ใครชอบสีแดงก็ใครชอบเผ็ดก็ใส่สีแดง ใครชอบไม่ค่อยเผ็ดมากก็ใส่สีเขียว แล้วแต่ว่าจะใส่สีอะไรก็ได้กี่เม็ดก็ได้นะคะ
เราใส่ประมาณ1 เม็ด
แต่วันนี้เราจะขอใส่ประมาณแค่1เม็ด ใส่ลงไปเลยค่ะ โรยลงไปเลยนะคะ อ๋อคนเนื้อ คนค่ะ คนให้มันเข้ากันนะคะ ถ้าไม่ต้องไปบี้ให้มันมากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเผ็ด
เอาละ
เราก็จะมาไว้ตรงนี้ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะต้องมาดูถ้วยกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง นี่คือเราจะต้องใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไป แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แล้วก็จะใส่อูมา มินะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นแบบนี้ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ปุ๊บรสชาติมันจะดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องเอาตัวเหลืองๆเอามานะคะ แล้วก็คนค่ะ นี่ก็คนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ต้องชิมนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่นะคะแป๊บนึง โอเคแล้วค่ะ
อะไรเหรอ
แต่เราอาจจะใส่เพิ่มหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องใส่เผื่อไว้เลยเวลาที่เราใส่วุ้นเส้นเข้าไปมันจะทำให้จืดหน่อยนะคะ คนเลยค่ะ ไม่ต้องไปบี้พริกมากนะคะมันจะทำให้เผ็ดค่ะ ชิมนะคะเราต้องชิม โอเคแล้วค่ะ นี่เราก็ใส่น้ำปลาเพิ่มไปนิดนึงนะ เพื่อเป็นความกลมกล่อม ต่อไปเราไปดูก่อนนะคะว่าน้ำเดือดหรือยัง น้ำของเรานะคะก็ยังไม่ค่อยเดือดมากเนาะ เราก็จะต้องไปหั่นวุ้นเส้นนะคะเพื่อจะได้วุ้นเส้นจะได้ไม่ติดคอนะคะนี่ค่ะ ทำไปเลย นะคะ เราต้องหยิบวุ้นเส้นออกมานะคะ หั่นที่ นี่ค่ะเราก็จะต้องหั่นวุ้นเส้นนะคะครึ่งหนึ่งไม่ต้องหั่นละเอียดมากนะคะมันจะทำให้เป็นฝอยเกินไป ใส่ถ้วยเหมือนเดิมนะคะขั้นแรกเราจะต้องต้มหมูก่อนนะก่อนที่จะต้มวุ้น ลวกหมูนะคะมะนาวจะได้ไม่ต้องเปื้อนเราจะต้องตักน้ำใส่เข้ามาในนี้นะคะแล้วก็คนๆค่อยๆลวกๆนะคะแล้วก็ ดูขั้นตอนการทำไปเลยค่ะ แล้วก็เอาน้ำไปนะคะอย่าตักหมูใส่หม้อนะคะเราจะต้องลวกวุ้นเส้นต่อเนาะ ใส่น้ำเข้าไปอีกนะคะจนกว่าหมูเราจะรู้สึกว่าหมูมันสุกนะคะใส่ไปอย่างนี้ทำไปเรื่อยๆเนาะ
อีกสักรอบหนึ่งบอกนะ
อีกสักรอบนึงนะคะอีกรอบนึงก็คงจะได้แล้วมันก็คงจะสุกแล้วนะคะ ตักน้ำใส่เลย คนอีกรอบนี้ก็น่าจะได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ ทำไมไม่เหมือนเป็นสีแดง
เพื่อความชัวร์
อีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ของเรานะคะ นี่หมูสุกแล้วค่ะ ได้หมูที่สุกแล้วนะคะ มาตอบขั้นตอนการต่อไปค่ะเราจะต้องไป หอมแดงนะคะ เราจะต้องหยิบมีดนะคะ มาหั่น หอมแดงนะคะเป็นหอมแดงอย่างนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะแล้วเราก็จะต้องคนนะคะ ต้องลองทำดูนะคะเด็กก็สามารถทำได้แต่ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยหน่อยนะคะ ค่อยตักหมูแล้วต้องคนนะคะ ใส่น้ำของหมูเข้าไปนิดนึงเพื่อให้ความมีรสชาติกลมกล่อมหน่อยนะคะ
เดี๋ยวค่ะ
และเราสุดท้ายเราจะต้องชิมหน่อยนะคะก่อนที่จะใส่วุ้นเส้น
ถูกเดือดนะ
ตักหมูไปนิดนึงนะคะอย่าชิมเยอะนะคะเดี๋ยวมันจะหมด เยี่ยมยอดค่ะ นี่นะคะ เราก็ ดูน้ำนะคะว่าเดือดหรือยัง
ต้มเส้นค่ะ
ไว้นี่ค่ะเรากำลังต้มวุ้นเส้นกันอยู่นะคะ นี่ค่ะต้มนะคะถ้าเราอยากรู้ว่าวุ้นเส้นสุกหรือไม่สุกถ้ามันเอาขึ้นมาปุ๊บแล้วมันขุ่นแสดงว่ามันยังไม่สุกค่ะเราสามารถชิมได้นะคะ ต้องรอสักแป๊บหนึ่งอย่ารีบรออย่ารีบค่ะ แล้วต้องมาใส่มะนาวเพิ่มนิดนึง เป็นเวลาที่เผื่อเอาไว้
วุ้นเส้นใกล้สุกแล้ว
เส้นใกล้สุกหรือยัง ดูซิวุ้นเส้นใกล้สุกหรือยัง จะต้องมีกระชอนด้วยนะคะ นี่ค่ะวุ้นเส้นก็สุกแล้ว นะคะ ก็ สุกหรือยัง อีกแป๊บหนึ่งนะ ต้องชิมด้วย
อ๋อถ้วยค่ะ
ก็จะมาใส่แล้วก็ต้องรีบคลุกเลยนะคะ มันจะได้เข้าไปถึงเนื้อรสชาติของมัน แล้วก็ต้องมาชิมเลยค่ะ ทุกอย่างร้านที่เราต้องชิมนะคะ เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยนะคะ ตักหมูเข้าไป เราสามารถปรุงรสเพิ่มได้นะคะ โอเคแล้วค่ะ งั้นสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะต้องอุ๊ยลืมอย่างหนึ่งเราจะต้องโรยถั่วนะคะ
สุกแล้วค่ะดูลุ้น
สำหรับนี้นะคะก็เสร็จแล้วมาดูเลยค่ะ
ไปกินก่อนนะคะ
เราไปกินก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย